กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจที่ควรทำก็คือการละความพอใจในขันธ์ทั้งห้าเนี่ยคือกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จละ กิจทางโลกเราอาจจะยังไม่สำเร็จแต่กิจทางธรรมสำเร็จก็โอเคใช่ไหมนั่นคือความจำเป็นที่สุดของชีวิตที่เกิดมาและประโยชน์สูงสุดอยู่ตรงนี้ กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างเนี้ยมิได้มีอีก ดังนั้นกิจอื่นๆเนี่ยที่จะต้องทำเพื่อให้เกิดการหลุดพ้นเนี่ยไม่มีละ นะถือว่าการหลุดพ้นนี้ ทำสำเร็จแล้วก็จะไม่มีกิจอื่น นะที่มีวัตถุประสงค์อย่างเดียวกันเนี่ยที่ต้องทำอีก ดังนั้นการที่อรหันต์เนี่ยไม่เพลินในนิพพานเนี่ยท่านไม่ได้มาทำกิจเพื่อเกี่ยวกับขันธ์ห้าแล้วกิจขันธ์ห้าท่านจบนะ แต่ท่านรู้ว่านันทิเป็นมูลแห่งความทุกข์ นะท่านก็เลย ไม่เพลินในนิพพาน ดังนั้นคำตรัสของพระเจ้าก็ยังถูกต้องอยู่ นะ ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก ใช่ไหมถ้าเราพิจารณาเท่ากับคำพูดพระเจ้าก็ยังเป๊ะ นะ